ขอน้อมกราบ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้ ทางช่องจะมานำเสนอในหัวข้อ จัดหิ้งพระในบ้านอย่างไร ให้เสริมโชคลาภ เสริมบารมี กลายเป็นเศรษฐีในเร็ววัน สำหรับชาวพุทธอย่างเราที่มีความเชื่อว่า ทุกบ้านต้องมีหิ้งพระ เพื่อวางพระพุทธรูปเอาไว้กราบไหว้ ระลึกถึงพระพุทธคุณ แต่ปัญหาที่ท่านมักจะพบก็คือ ไม่แน่ใจว่าจะจัดหิ้งพระอย่างไร จึงจะเหมาะสม บางท่านสร้างบ้านไปแล้ว แต่กลับลืมนึกถึงจุดที่จะติดตั้งหิ้งพระ ก็เกิดความกังวลใจว่าจะทำอย่างไร จึงจะไม่ผิดหลักการหรือข้อห้าม อันที่จริงแล้วการจัดวางหิ้งพระ มีหลักการง่ายๆ ก็คือต้องคำนึงถึงความเหมาะสม ในที่นี้หมายถึงเหมาะต่อการตั้งจิตระลึกถึงพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้สถานที่ไม่เอื้ออำนวย ก็ใช้ความสะดวกแทนที่ได้ แต่ก็มีข้อควรสังเกต และคำถามเกี่ยวกับการติดตั้งหิ้งพระอยู่บางประการ ที่มีคำตอบ ซึ่งพอจะเป็นเหตุเป็นผล ดูไม่งมงาย เพื่อให้คนที่วิตกได้พอคลายความกังวลได้บ้างนะคะ เนื่องจากหิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน ไม่ว่าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ หรือย้ายเข้าบ้านใหม่ ก็มักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ดังนั้น สถานที่จัดวางหิ้งพระ หรือตั้งหิ้งพระ จึงควรเลือกที่ตั้งอันเหมาะสม ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ตั้งอยู่บนที่สูง สะอาดสะอ้าน สาเหตุที่ต้องตั้งหิ้งพระอยู่บนที่สูง หรือเหนือศีรษะ ในที่นี้อาจจะตั้งอยู่บนชั้นสองของบ้าน เนื่องจากเป็นวัตถุเสริมสิริมงคล จึงไม่ควรอยู่ในระดับต่ำ ให้คนในบ้านเหยียบย่ำ อีกทั้งการตั้งอยู่ในตำแหน่งดังกล่าว ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อพระพุทธรูปนั้นด้วย หากใครอยากติดตั้งพระไว้บนฝาผนังบ้าน แนะนำว่า ควรอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย ห้า ฟุต ที่สำคัญบริเวณนั้นต้องไม่ใช่มุมอับ และมีไฟส่องสว่างเห็นชัดเจน แต่ก็ควรพิจารณาความสูงของหิ้งพระจากความสะดวกของผู้ที่จะถวายเครื่องสักการะ หากเป็นผู้สูงอายุ ควรติดตั้งให้สูงในระดับที่เอื้อมถึง ไม่ควรต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปวางดอกไม้ ธูป เทียน โดยควรอยู่ในระดับเหนือศีรษะที่เหมาะสม สอง สถานที่จัดตั้งหิ้งพระ ต้องไม่รกรุงรัง เปิดโล่ง บริเวณที่ตั้งของหิ้งพระ ต้องอยู่ในตำแหน่งที่เปิดโล่ง ไม่รกรุงรัง มีกองขยะหรือสิ่งอัปมงคลอยู่ใกล้ๆ เพราะนอกจากจะบ่งบอกถึงความไม่เคารพแล้ว ยังอาจเป็นการเพิ่มพลังงานไม่ดีเข้ามาสู่ในบ้าน สาม เลือกตั้งหิ้งพระในตำแหน่งที่สงบ หิ้งพระควรตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สงบ ไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงจอแจ ดังนั้นจึงไม่ควรตั้งหิ้งพระบริเวณประตูเข้าออก เนื่องจากเป็นจุดที่มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในทางฮวงจุ้ยอาจส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยพบแต่ความวุ่นวาย หรือแม้แต่ใต้คานประตูหน้าต่างก็เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทิศทางในการหันหน้าของหิ้งพระ ควรหันไปสามทิศ คือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศเหนือ เนื่องจากเชื่อว่าทิศเหล่านี้ เป็นอิริยาบถในการนั่งสมาธิของพระพุทธเจ้า ทั้งนี้ยังมีความเชื่อว่าทิศทั้งสามจะนำสิริมงคลมาให้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เปรียบเหมือนทิศแห่งราชา มีความเชื่อว่า จะเกื้อหนุนเรื่องการงานให้กับเจ้าของบ้าน และสมาชิกในบ้าน ทำอะไรก็จะปราศจากอุปสรรค ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง สอง หิ้งพระหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เปรียบเหมือนทิศของเศรษฐี ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า จะดูดซับความร่ำรวย มั่นคง มาให้กับเจ้าของบ้านและสมาชิกในบ้าน ดังนั้นหากประกอบการงาน ทำมาค้าขายใดๆ ก็จะเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาม หิ้งพระหันไปทางทิศเหนือ เปรียบเหมือนเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทา คืออยู่ในระดับกลาง ไม่จน ไม่เจ็บ พบเจอแต่ความสุขความเจริญ ส่วนในด้านของจุดอัปมงคล ที่ไม่ควรตั้งหิ้งพระ เมื่อรู้ถึงสถานที่และตำแหน่งในการตั้งหิ้งพระ ว่าหิ้งพระควรหันหน้าไปทิศทางไหน อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแล้ว ถึงเวลาที่เหล่าสมาชิกในบ้าน ต้องรีบศึกษาจุดอัปมงคล ที่ไม่ควรนำหิ้งพระมาตั้งไว้เป็นอย่างยิ่ง เพราะมีความเชื่อว่า จะนำพลังงานไม่ดีเข้าสู่ตัวบ้าน ส่งผลให้คนในบ้านพบเจอแต่เรื่องไม่ดี ในด้านจุดอัปมงคล ที่ไม่ควรตั้งหิ้งพระ เมื่อรู้ถึงสถานที่และตำแหน่งในการตั้งหิ้งพระ หิ้งพระควรหันหน้าไปทางไหน ตั้งหิ้งพระทิศไหนดี อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแล้ว ถึงเวลาที่เหล่าสมาชิกในบ้าน จะต้องรีบศึกษาจุดอัปมงคล ที่ไม่ควรนำหิ้งพระมาตั้งเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีความเชื่อว่า จะนำพลังงานไม่ดีเข้ามาสู่ตัวบ้าน ส่งผลให้คนในบ้านพบเจอแต่เรื่องไม่ดี ต้องรีบเช็คด่วนเลยค่ะว่ามีตำแหน่งไหนบ้าง หนึ่ง หน้าห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเปรียบเสมือนสถานที่ปลดทุกข์ ดังนั้นจึงไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งในบริเวณดังกล่าว ประกอบกับของมงคลตามหลักฮวงจุ้ย ถือว่าเป็นธาตุไฟ ห้องน้ำเป็นธาตุน้ำ หากอยู่ด้วยกัน จะนำความพินาศมาให้ สอง คานบันได ขึ้นชื่อว่าคานบันได ก็บอกได้ว่าไม่ควรนำสิ่งของที่เป็นมงคลไปตั้ง เพราะเป็นการกดทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาม เหนือประตู แม้ว่าบริเวณประตูจะเป็นที่สูงก็ตาม แต่สาเหตุที่ไม่ควรวาง เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ย มีความเชื่อว่า จะทำให้พลังงานดีหลุดลอดออกไป สี่ เสาลอย เสาลอยมีความเชื่อว่า บ่งบอกถึงสิ่งที่ไม่มั่นคง ถาวร ดังนั้น จึงไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้ง ท่านผู้ฟังท่านไหนที่เพิ่งจะซื้อบ้าน หรือสร้างบ้าน แนะนำว่าควรศึกษาเรื่องตำแหน่งการติดตั้งหิ้งพระให้ถูกต้อง เหมาะสม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้าน และสมาชิกในบ้านนะคะ สำหรับเรื่องราวของการติดตั้งหิ้งพระก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และขออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ท่าน พบเจอแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ